อย่างเช่นหมอของขวัญอย่าเงี้ยนะครับผมก็จะชัดเจนกับแกว่าเออไม่ควรเนาะเพราะว่าหมอของขวัญเองเนี่ยผมเป็นคนชัดมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแชทหมอของขวัญให้ดูนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทําอะไรผมขอหลักฐานหลักการและความถูกต้องนะฮะอ่ะหมอของขวัญรับนึงนะฮะอ่ะผมยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับเนี่ยผมพูดตรงๆอ่อไหนแล้วล่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะรอได้ใช่ไหมรอได้อันนี้คือคุยกันก่อนโพสตอรี่หรือหรือหลังหลังการโพสเออคุยก่อนครับแล้วแกยังไม่อ่านก็เลยโพสตอรี่นะโอเคเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้หายากเจอแล้วอ่ะนุยาตใส่แว่นนะเพราะว่าเปิดอ่านพร้อมกันแกตอบมาแล้วโอเคตอบกลับมาแล้วผมมีคนชัดเจนตอบกลับมาหรือตอบ นี่คือลายลายลายคุณหมอของขวัญนะฮะผมบอกผมก็โพสต์ตรงนี้ส่งอันนี้กลับไปให้คุณหมอพราที่หมอพูดว่าคุณหมอพูดว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้านะฮะใดๆอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าวุฒิภาวะของคุณหมอดูแปลกโทษทีโทษทีนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะผมก็เลยโพสต์ไปว่า คุณหมอจะเชร์ใครผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อย่าแดกดันเวทีอื่นดีกว่าครับเพราะแต่ละคนแต่ละบริษัทก็มีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึกและข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้นในการด่าว่าบริษัทผมว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้าแล้วเขาก็ ผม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 ส่งไปตอน9ก้าโมงสาห้าแกตอบมาตอน10บโมงสินาทีขอคุณตอบมาใช่ไหมเนี่ยแกตอบมาว่าขออภัยด้วยจริงๆค่ะพินาวะจริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจจะแดกดันเอ้าวยังไงละคุณหมออันนี้นี่เราอ่านพร้อมกันนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะอ๋อพินาวะก็เพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งเปิดไม่คือเห็นแล้วว่าส่งมาแต่ยังไม่เปิดตั้งแต่อยู่ในรถ และได้เขียนบรรยายในคอมเมนต์ไปว่าหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าเอาแล้วเมื่อกี้หมอบอกไม่ต้องปักตะกร้านะฮะหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้านะคะส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์เวทีนิสการกรุงเทพก็นั่นน่ะสิมันดูแปลกไหมล่ะเพียงแต่เมื่อดูสปีดและการประกวดที่เป็นออริจินอลดั้งเดิมการประกวดนางงามแล้วรู้สึกบางครั้งสเสน่ห์พวกนี้มันหายไปพอได้กลับมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงการประกวดนางงามตรงนี้หมอเขียนอยู่ในเมน้นแต่คนไม่ได้ขับมาเอา้าก็หมอเขียนชัดว่า ที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วนะมันยาวมากเป็นการแก้ตัวนะเป็นการแก้ตัวคือต้องบอกว่าแต่อันนี้หมอเป็นคนเขียนเองแล้วก็เป็นโพสตของของหมอไม่ใช่เหรอสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงสวงแล้วถูกไหมแล้วหมอจะมาพูดอะไรอีกจากนี้เป็นต้นไปก็ฝากบอกมิสจุนิเวิร์สไทยแลนด์ทุกจังหวัดมิสแกรนทุกจังหวัด ไม่ต้องเชิญหมอของขวัญไปร่วมงานและไม่ต้องให้ขึ้นเวทีนะฮรเพราะป,ะปีที่เราเห็นขึ้นเวทีมิสการกรุงเทพผมก็ไปมานั่งเฉาะเลระอุ้ยแต่แล้วแบบดีจังเลยชอบเวทีแบบนี้ขายของได้เนี่ยหมอจะออกของอีกสองตัวเดี๋ยวขอคิวคนนั้นคนนี้ขอคิวอิงฟาร์คคือเขาได้นางงามจากเราไปช่วยขายของหลายครั้งแล้ว mm hmm. เออคำว่าช่วยไม่ได้หมายความว่าช่วยฟรีนะช่วยเจตังนะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปเราไปให้เขาฟรี เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยยุติธรรมสําหรับคําพูดแบบนี้แล้วถ้าหมอจะขอโทษก็จบแล้วหมอก็ต้องบอกว่าขลังจะไม่ทําอีกไม่ต้องมาอธิบายว่าจะอ,าอธิบายยังไงเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการกลับมาขอโทษอะไรอย่างนี้มไม่ก็คือ <Okay. S 1> ผ,มผมไม่เคยทําร้ายใครก่อนนะเขาทําร้ายผมผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ Human r i g h t และ right off speed สิทธิมนุษยชนและสิทธิในการบอกกล่าวข้อเท็จจริงผมไม่ได้ผิดแต่พอผมพูดไปปับ๊บวันนี้ผมก็ต้องถูกด่าเพราะว่าเขาไม่ไปสนใจกับสารตั้งต้นเขาจะด่าว่าเรื่องมากทำไมพูดไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นพี่อีกแต่คุณลืมไรอ f Speed ของผมเหรอสิทธิที่ผมจะกล่าวอ้างเรื่องของผมเพราะคุณมาก้าวร่วงอะโดยปริยายชัดเจนแบบทุกคนเห็นปัง โพสของหมอของขวัญโพสต์เดียวกระจายไปเป็น2030โพสต์แล้วทุกคนสนุกกับการแดกเวทีลงมากทั้งยูนิเวิร์สทั้งแกรนแล้วหมอของขวัญคิดอะไรทำไมถึงโพสต์แบบนั้นจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ธรรมดาชอบด้วยเอ๊ะมันดูไม่มันดูมันดูแปลกๆเนาะมันดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวแปลกเดี๋ยวดีมันดูขึ้นขึ้นลงๆนะ มันเลยฟังไม่ได้ไงแล้วก็รีบรอกเลยแต่มีแคปแล้วก็แคปเร็วแท็บไปถ้าเป็นคนทําความผิดความผิดสําเร็จแล้วความผิดสําเร็จนะครับเพราะว่าทําให้คนอื่นเดือดร้อนอความผิดสําเร็จไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอาอะไรหรอกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไปร้องเรียนความผิดอะไรกับใครเจงอำเตือนให้รู้ว่าคุณหมอเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราก็เคยช่วยเหลือกันหลายๆเรื่อง แล้วเราก็เคยที่จะเคียงข้างคุณหมอในกรณีที่คุณหมอมีปัญหาคอนอื่นแล้วเวลาที่คุณหมอขายของไม่ได้คุณหมอขอราคาพิเศษนางงามผมผมก็จัดราคาพิเศษให้จนคุณหมอขายของได้มากมายไกลกองแต่คุณหมอเนี่ยจะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่เหลือศักดิ์ศรีสําหรับผมเลยที่เราจะต,ตอบไอได้งไงนี่ยอ๋อไม่ไม่ไม่ไมเสร็จว่าไม่ตอบฮะอ่านอย่างเดียวครับ ว่าแต่ถ้าเขาจะเข้ามาขอโทษหรือไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษแต่ยืนยันว่าหลังนี้ถ้าจะไม่ร่วมงานก็ให้ทางให้ทางคุณปูผู้ช่วยฝ่ายดูแลลิขสิทธิ์ทั้งแกรนและทั้งยูนิเวิร์สส่งโพสต์อันนี้แล้วก็แจ้งนะครับไปแล้วชัดเจนว่าพีดีะจะต้องไม่ทำอะไรนะฮะแบบชัดเจนมากคือคนเรานะบอกเลยนะเงินทองไม่สำคัญหรอก ความเป็นมนุษย์ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นเพื่อนฝูงความเป็นนักธุรกิจมันสําคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะทําตามอำเภอน้ําใจแล้วแล้วคุณก็จะมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฉุกไหม,มเนี่ยฮะผมก็ส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วผมก็ส่งไปเลยเนี่ยว่าผมพูดว่าอะไรผมเป็นคนชัดๆแล้วผมบอกว่าให้ส่งภาพนี้ทางอ e ีเมลถึงพีดีทั้งแกนและยูนิเวิร์ ห้ามเอาบุคคลนี้มาเกี่ยวข้องห้ามเชิญมาร่วมงานขึ้นเวทีทั้งยูนิเวิร์สและแกนเด็ดขาดเพราะว่าเขาชอบมางานแกนปีที่แล้วเขาขึ้นเวทีกรุงเทพเป็นกรรมการและขึ้นบนเวทีรับทราบค่ะหมอของขวัญจ้แต่นอกจากหมอของขวัญก็ยังมีอ้ออันนั้นผมไม่รู้จักก็คือว่าที่หมูลาที่หมาแห้งก็ขอบคุณอาร์ตพระสุดด้วยที่เขาจัดแทนแล้วเอาจริงจริงนะครับที่ผมตอบโต้หมอของขวัญเพราะว่า ผมช่วยเขาไงคิดว่าอย่างโพสคอมผมเคยช่วยเขาไงแต่หมอหมออ้มเราไม่รู้จักหมออ้มเราไม่รู้จักก็นึกซะว่าเหมือนกับมีค่าเท่ากับอวตารคิดว่าเขาเหมือนจะเปรียนประเด็นจากประเด็นจับก็ผมไม่ตกหลุมครับผมเฉยๆให้เขาทะเลาะกันให้อาร์ตจัดการดีแล้วอาร์ตก็บอกแล้วสิอาร์ตก็บอกแล้วนน่ว่าทำไมเหลือสวยแล้วขายของจะเป็นไรเขาโพสกลับแล้วนะเขาเขาสู้แล้วนะ อาเขาสู้แล้วนะฮะเออก็ยิ่งแต่มามองเขาเป็นอวตารคนนึงสำหรับผมไม่มีค่านะฮะชื่อหมออะไรผมยังไม่รู้เลยเขาบอรู้ชื่อจริงอ่ะผมยังไม่รู้เราบอกรู้แต่หมออ้๊มหมออ้๊มหมออ้๊มคือเขาเป็นหมออะไรอ่ะหมอหมอดูหมอหมอจริงๆอ๋อหมอจริงๆหมอรักษาสัตว์หรือรักษาคนรักษาคนอ๋อผมนึกหมอรักษาสัตว์อันนักร้องร้องด้วยรู้จักไหมหมอไม่รู้จักเลยเขาร้องเพลงอะไร ไม่รู้จริงๆเอาจริงๆถ้าไม่มีเรื่องกับอาร์ตผมไม่รู้จักคนนี้เลยผมรู้จักคนนี้เพราะว่ามีเรื่องกับอาร์ตพสุทธิ์ผมก็ดูดูหน้าผมก็ไม่รู้จักนะครับไปทางอื่นนะครับนะฮะทางนี้ไม่ใช่ที่เล่นนะฮะจะไปรักษาอะไรก็ไปรักษาหัดมีสมาธิบ้างผมว่าเดี๋ยวนี้หมอดูแปลกหลายคนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแปลกทั้งหมดนะต้องขออภัยด้วยอยากจะให้ทางสมาคมแพทย์ใช่ไหมแพทย์สภาช่วยดู พิจารณาหมอที่ชอบป่วนชาวบ้านอะบางทีต้องไปหมอที่รักษาเก่งแต่จัญญาบันประหลาดก็ไปดูนะก็ไปดูหมอหมออ้ำแล้วก็หมอของขวัญเออเพราะว่าการที่มาลุกดาวคนอื่นการที่มาทําร้ายสังคมผ่านการโพสต์ตัวเองมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของหมอนะฮะนะถึงแม้จะรักษาเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ทุลาของหมออเลยแต่หมอของขวัญน,นี่คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะ ขายของไม่ออกก็จะามาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกนไปช่วยขายอยากได้ชาลจัดออแล้วยังไงเออคำคำนี้มันกล้องอยู่ในหัวเลยมงได้ไม่ต้องปักตะกร้าหเหรอตอแต่ว่าต่อไปนี้จะไม่ร่วมง,งานกับอ๋อไม่เอาครับไม่เอาคือไม่เอาครับสองหมออ๋อหมออ้ํานี่ไม่รู้จักอยู่แล้วอย่า <laughs> <laughs> ไปยุ่งกับเขาเลยเราพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาดัง ธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่เป็นไรโอ้โหเขาบอว่าดีที่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาอยากทํำก็ทำํำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่เขาอยากจะระบายอยากจะแดกดันอยากจะทําอะไรก็ได้ทําไปไม่ว่ากันแต่ถามว่าผมรู้สึกสึกหลอไหมมันไม่ได้สึกหลอนี่ครับ เพราะว่าชีวิตผมก็ยังรุ่งเรืองแล้วก็หน้าที่การงานที่ผมเตรียมแผนไว้เนี่ยบอกเลยว่าซุปเปอร์วาวรอสักครู่นะฮะแล้วที่มากกว่านั้นไม่ได้ทําให้ผมจนลงนะฮะแล้วก็ไม่ไทําให้ผมแย่ลงนะ,ะแต่คนพูดพูดเราได้อะไรนอกจากได้คนที่มีสติเขาเกียติมากขึ้นแต่คนที่อยู่รอบตัวจํานวนหนึ่งเขาอาจจะชอบเพราะว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกคือผมถูกสร้างเรื่อง เท็ตเนี่ยทั้งวันทั้งคืนชั่วโมงเราประมาณห้าโพสเจ็ดโพสคนปกติก็ทำกันไหมแล้วการเขียนตรงเท่ากับความเป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือการมโนเรื่องขึ้นมาแบบแปลกๆจินตนาการในชีวิตคนปกติก็ทำกันไหมผมเข้าใจถ้าเขาทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาสบายใจขึ้นผมก็ยินดีเป็นสนามอารมณ์ให้เขาผมผมผมไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาทำเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวผมจริงๆ มันไม่ใช่ตัวผมเลยถึงขนาดดูถูกเหยียดหยามความรวยความจนของผมทุกบาททุกสาตางค์ผมทํามาจากลําแข้งนะทุกบาทมาจากลําแข้งผมทั้งหมดผมจะมีเงินกี่พันล้านก็ผมบอกเลยนะถ้าสักวันหนึ่งเดือดร้อนแล้วคุณจะรู้ว่าใครพึ่งได้คุณจะไม่เหลือทางให้เลือกเลยสักทางเดียวแต่ไม่เป็นไรยินดีครับเชิญตามสบายครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะฮะเพราะไม่อยากเติมไฟไม่อยากเติม,อมเอาเป็นว่า ถ้าสบายใจก็ทำไปครับนะฮะไม่เป็นไรผมผมก็แค่ไม่ไม่ได้สนใจครับ